มาแล้วโอ้โห5ขีดได้100นะคะ สวยงามค่ะ ยังไงคะโอ้โหเขียวเหนียวซ้ำมาค่ะ สวยงามสุดปัง 6,000 โอ้โห มาดูก้อนโตก้อนนี้ก่อนเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะเนี่ย 6,100ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องน้องสาวสล็อต วันนี้นะคะ น้องสาวก็จะพามารีวิวเกมมาจองเว1นะคะ หรือเส้นทางมาจอง1นะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ไปค่ะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ Y นะคะ สีแดงคือสัญลักษณ์ scatter สีเขียวจ่ายแพงสุดเลยนะคะ ลองมาเป็นหน้าแดงนะคะ ไล่ลงมานะคะ2ขีดคือจ่ายน้อยที่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของการเข้า Y นะคะ หน้าตาเกมก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ scatter ต้องการ 3 ตัวถึงเข้าหมุนฟรีนะคะ ในหมุนฟรีก็จะมีตัวคูณให้ด้วยนะคะ ตารางการจ่ายมีถึง 1,024 วิธีกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ จ่ายสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ 1,000 นะคะ น้อยสุดก็อยู่ที่เลข1เลยค่ะ วันนี้น้องสาวขอไปเริ่มกันที่เลข5ละกันเนาะจัด auto กันไปค่ะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้มาจองของเรานะคะ จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะคะ จะแจกดีขนาดไหนนะคะ มาเอาใจช่วยน้องสาวกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะ ยังไงคะวายมาเชื่อมยังไงอุ้ยแดงของเราได้162ค่ะ สวยงามค่ะ มาต่ออีก2จุดนะคะ คูณ5ไปค่ะ จังหวะนี้คิดว่าจะได้แล้วนะคะ มาค่ะ167ค่ะ ก้อนโตก้อนแรกนะคะ สุดปังจริงๆค่ะ ไปต่อค่ะ มาแบบสวยๆไปเลยนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะ มาจองของเราวันนี้จะเดินงานดีขนาดไหนคะ ยังไงคะ ยังเกลืออยู่นะคะ ยังไงคะโอ้โหให้กินเกลืออีกแล้วรอบนี้ยังไงต้องมาแล้วป้ารอบสุดท้ายยังไม่มานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวน้องสาวขยับเลยค่ะ ไปที่เลข10แล้วกัน20เลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะมาค่ะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้นะคะ มาเล่นที่เลข20เลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ามาจองนี่จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนยังไงคะต้องมาแล้วป้าเฮ้ยยังไง มาค่ะหมุนฟรีรออยู่ต้องการแค่เอ้ยยังไงเลยไปแล้วโอ้โห เลยไปแล้วนะแม่นางนะต้องการแค่3ตัวนะคะ มา2แต่ของยังไม่ครบนะคะ ยังไงมาไม่มาลุ้นนะคะโอ้โหแม่นางเลยไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้าค่อยมาก็ได้นะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ5จุดมาได้8ค่ะวายมาเชื่อมยังไงคะได้40ค่ะสวยงามค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ยังไงมาไม่มา ไปต่อค่ะ ยังไงอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้โหจะไม่มาจริงๆหรอมาจองแบบนี้ขยับสิคะขยับให้ไวค่ะ ขยับลงให้ไวเลยค่ะ แบบนี้ไม่น่าห้าวไปเล่นเลข20เลยนะคะ มาลุ้นเลข9กันแล้วกันเนาะ มาลุ้นกันค่ะเลข9นี้จะเป็นยังไงนะเลขมงคลหรือเปล่ายังไงมาไม่มาสักทีสักเปิบไม่มานะคะหมดจนได้เอาไงต่อดีอะ แบบนี้ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะขออีกสักรอบนึงนะคะ เจ็บไม่จำนะคะต้องไปย้ำกันอีกรอบนะคะเดี๋ยวรอน้องสาวสักครู่นะคะขอออกไปเติมอีกสัก100
大家小心，我听牌了。
100เดียวก็เสียวได้ทั้งเกมนะคะมาค่ะขอเติมไปอีก100นะคะมาลุ้นกันนะคะรอบนี้ต้องมาแล้วปะ มาค่ะ หรือต้องให้ไล่มนคะถึงจะมาก่อนนะคะยังไงจัดออโต้ไปก่อนเลยค่ะมาเลข9เนี่ยแหละค่ะ
看到你的牌了哦。
มาลุ้นกันนะคะยังไง2จุดมาค่ะอมเพียง รอบนี้มาค่ะ19เห็นไหมวายมาล่วงมาสวยงาม162ค่ะโอ้โหวายมา4ตัวแบบนี้รู้เรื่องค่ะ 900ต้องให้ไล่มนเหรอถึงจะมาสวยงามมาดูก้อนโตก้อนนี้ก่อนเลยค่ะได้1,082เลิศมากแม่โอ้โหไม่ตะกอดไปต่อค่ะ
二条，
มาลุ้นกันนะคะอุ้ยคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะมาจองของเรายังไง5ขีดมาค่ะไปต่อ
五条，
ไปต่อไม่รอแล้วนะคะยังไงคะหมุนฟรีต้องการ3ตัวนะคะมา2แต่ของยังไม่ครบนะคะของยังขาดอยู่เลยไปแล้วนะแม่นางแทนที่จะจอดกันก่อนโอ้ยพวกอยู่นี่2ตัวแม่นางเลยไปแล้วไปต่อค่ะ มาค่ะ2จุดมาได้ 3.60 นะคะวายมาเชื่อมยังไงคะเข้ามาไหม สักรอบนะคะ
五条，二条，
มาค่ะรอบนี้ได้ 6.30 นะคะไปต่อไม่รอแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะยังไงคะ2ขีดมาค่ะ
二条，
วายล่วงลงมาสวยงามค่ะรอบนี้188 181.79 นะคะมาดูก้อนโตก้อนนี้ก่อนเลยค่ะโอ้โห182นะคะ.70ไปค่ะลุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะมาค่ะอีกกรอบของเราได้7นะคะจังหวะนี้ล่วงมาทีนะคะ2ขีดได้1ค่ะ
二条，
มาลุ้นต่อนะคะ เกมนี้นะคะก็ไม่แนะนำนะคะให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมานั่งรับชมรับฟังคนเดียวนะคะถ้าอยากดูก็ไปเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะจ๊ะวายมาเชื่อมสวยงาม35ค่ะรอบนี้ยังไงอีแดงเข้าไหมโอ้โหมาค่ะ1,089สวยงามวายมาเชื่อมอีกแล้วโอ้โห
五条，二条，
ก้อนโตก้อนนี้ยังไงคะสุดปัง 1,134 ระดับซุปเปอร์อีกแล้วนะคะ ไปต่อค่ะลุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะไปที่เลขเท่าไหร่ดี30แล้วกันเนาะจัดไปค่ะเลข30จัด auto กันรัวๆอีกเช่นเดิมนะคะ มาลุ้นกันนะคะเลข30ยังไงคะ2ขีดมาได้6นะคะวายมาเชื่อมยังไงเข้ามาแล้ว510ค่ะวายล่วงลงมา3ตัวแบบนี้สวยงาม
二条，
2,430 นะคะโอ้โหสุดปังค่ะมาต่อเนื่องนะคะ390ค่ะยังไงไหลอย่างต่อเนื่องอีแดงมา75นะคะโอ้ยสุดปังจริงๆนะคะมาดูก้อนโตก้อนนี้กันก่อนเลยค่ะได้ 3,411 เลิศมากแม่ สุดปังจริงๆนะคะไปต่อค่ะขอต่อนะคะโอ้โหขอแบบไหลอย่างต่อเนื่องแบบเมื่อกี้เลยนะจ๊ะไปค่ะลุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ยังไง5 จุดมาได้6ค่ะ
一两倍
ไหลต่อไหมยังไม่ต่อเนื่องนะคะไปต่อค่ะ
二条
เข้ามาค่ะ2ขีดได้3นะคะ อีแดงของเรานะคะขาดช่องแรกไปช่องเดียวมันนั้นก็เข้าแล้วนะคะจังหวะนี้มาได้21ค่ะวายมา2ตัวแบบนี้สวยงาม180ค่ะ มาต่อไหมยังไม่ต่อนะคะ มาค่ะ ได้18วายมายังไงสวยงามได้30มาต่ออีแดง720ค่ะเลิศมากแม่มาลุ้นกันต่อนะคะก้อนโตก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะเนี่ย768รางวัลก้อนโตไปต่อค่ะ ลุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะยังไง2ขีดมาค่ะ ล่วงมาอีกหนึ่งยังไม่มานะคะ มาไหมรอบนี้ยังไม่มาค่ะรอบนี้ต้องมาแล้วยังไงเห็นไหม27นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะไปค่ะเดี๋ยวน้องสาวขออนุญาตขยับเลยละกันไปที่50เลยค่ะจัดออโต้รัวๆไปเลยนะคะจังหวะนี้ มาลุ้นกันต่อนะคะได้15ค่ะรอบนี้จังหวะนี้มาต่ออีกไหม มาค่ะยังไงคะมาแล้ว5ขีด100สวยงามค่ะล่วงลงมาแบบโอ้โหเขียวเนี่ยซ้ำ 6,000 สวยงามค่ะโอ้ยสุดปังจริงๆนะคะมาดูก้อนโตก่อนเลยค่ะหน้าเขียวลงจอโอ้ย 6,100 เลิศมากแม่ระดับซุปเปอร์อีกแล้วนะคะ ไปต่อค่ะไปต่อนะคะโอ้โหสุดปังนะคะรู้เรื่องอะไรกันนะคะไปต่อค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะรอบนี้ต้องมาค่ะ ยังไงคะสักรอบเกลือนะคะรอบนี้ก็เกลือไหม คิดว่าจะเกลือนะคะได้มา10ค่ะ มาค่ะได้อีก30นะคะวายมา3ตัวแบบนี้สวยงาม 1,950 ค่ะไปต่อไหมยังไงคะมาดูก้อนโตก่อนเลยค่ะได้เท่าไหร่คะเนี่ย1,989 รางวัลเมกาจุด99สาธุไปเลยสิคะเลขสวยๆนะคะรอบนี้ไปต่อค่ะ2ขีดมาได้อีก5นะคะยังไง ล่วงมาค่ะสักรอบมาอีกไหมคะโอ้โหหน้าเขียวเมื่อกี้รู้เรื่องเลยนะคะ ทีเดียวลงเต็มจอไปค่ะ60เลยค่ะ จัดออโต้รัวๆอีกเช่นเดิมนะคะจัดไปค่ะ30รอบ ไม่หมดไม่เลิกนะคะจังหวะนี้มาไหมยังไง2ขีดมาได้12นะคะวายมาเชื่อมแบบนี้144ค่ะสวยงาม มาต่ออีก198นะคะเลิศค่ะมาค่ะไหลได้ต่อนะคะ จังหวะนี้ล่วงมาไหม2ขีดได้อีก18วายมา3ตัวหวานเจี๊ยบ288สุดปังค่ะมาต่อยังไง2ขีดมา36วายล่วงลงมาเชื่อมหวานเจี๊ยบ1,425โอ้โหเบาหวานถามหาเลยค่ะแบบนี้รางวัลก้อนโต1,767โอ้โห สุดปังนะคะมาจองวันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ มาลุ้นกันต่อค่ะมาค่ะ2จุดมาได้6นะคะจังหวะนี้อีกรอบมาค่ะ48นะคะ ไหลต่อนะคะสุดปังจริงๆนะคะไปต่อไม่รอแล้วนะคะ มาค่ะได้อีก18ค่ะวายมา2ตัวแบบนี้โอ้โหตอง8สวยสวยสวยมาลุ้นกันต่อนะคะสุดปังจริงๆไปต่อค่ะ มาอีกไหมยังไงคะรอบนี้ถ้าอีก2รอบเกลือนี่เลิกเลยนะคะยังไงเกลือไหม เลิกดีกว่าเกลืออีกแล้วนะคะเลิกเลยค่ะพอดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะพอแค่นี้ดีกว่านะคะเล่นพอสนุกสนานนะคะแก้เครียดไปวันๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันน้องสาวก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้น้องสาวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ